เป็นนกแก้วมาคอเป็น ไฮบริดนะครับผมจะเป็น ฮาโลควีน
<laughs>
เป็นเพศผู้อายุประมาณ4เดือนราคาอยู่ที่นกแก้ว pineapple เป็น red face pineapple นะครับผมนี่จะค่อนข้างแดงหน่อยเดี๋ยวโตขึ้นก็จะเข้มกว่านี้อีกหน่อยครับตัวผู้สามารถพูดได้ครับ
ค่ะ
จริงๆเชื่องเล่นได้นะเพศผู้ครับผม ค่อนข้างสวยมากนกแก้ว ringneck สีสูงหน่อยนะครับผมอายุประมาณ 6-7 เดือนครับผมจะมีแบบ
ค่ะ
normal สีพื้นแล้วก็มีติด pied ด่างๆ
โอ้
ด่างเยอะด่างน้อยก็มีค่อนข้างหลายตัวราคาเริ่มตั้งแต่นี้น่ารักมาก
ค่ะ
ตัวค่อนข้างเตี้ย
เพศ
ขาสั้นป้อม
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอันดามันนกสวยงามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกป้อนจะมีคล้ากันอยู่นะครับจะมีลูกป้อน
ค่ะ
forpus แล้วก็ cockatiel นะครับผมแล้วก็มีเลิฟเบิร์ดปนอยู่ครับผม
รวมเลย
ราคาก็เริ่มตั้งแต่300 400เลิฟเบิร์ดก็มี250 300ครับ
ค่ะ
แล้วก็มี cockatiel อันนี้ยังไม่ได้ป้อนเที่ยงครับจะหิวหน่อยค่อนข้างหิวหน่อย
<laughs> เริ่มหิวขอกิน
บางตัวจะกระจ่องอยู่เพราะว่ายังไม่ได้ป้อนอาหารตอนเที่ยงครับ
ค่ะ
cock วันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมีหลายกรงครับ มีไซส์เดือนกว่า2เดือน
ข้างในก็ cock ใช่ไหมพี่
ข้างในก็ cock ครับ
หลับเหรอคะ
cockatiel มีเยอะ
อ๋อหลับหลับหลับค่ะแล้วราคายังไงคะพี่ cockatiel
cockatiel ราคาก็เริ่มตั้งแต่600 700 800ราคาก็ตามสีตามไซส์ตามขนาดครับผม
ค่ะ ค่ะขึ้นมือเต็มเลยค่ะ
ตามอายุ อันนี้หิวจัด
หิวค่ะ
มารอกินตอนเที่ยงอยู่
เน้น forpus นะน่ะนั่นน่ะเริ่มกินอาหารไข่แล้ว
ใช่เริ่มหัดแทะบางตัวก็บินได้แล้วนี่เมื่อเช้าก็ขายไปเยอะ
อ่า
ชุดนี้ก็จะเป็น ลูกป้อนนก cockatiel อายุเดือนถึง2เดือนกว่าครับผมอันนี้ก็ป้อนเสริมได้เช้าเย็นบางตัวก็ป้อนเสริมได้ราคาก็เริ่มตั้งแต่700 800 900ก็ตามไซส์ตามขนาดครับผมตามสี นี่ก็จะมีคละคละกันลายสีแล้วก็เชื่องเชื่องน่ารักหลายตัวเลยบินได้แล้วครับตัวโตก็บินได้แล้วมุกมุกก็สวยหน่อย
ค่ะ
มีหลากหลายสีให้เลือกครับที่ร้าน cockatiel ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับลูกค้าสามารถเข้ามา
ค่ะ
เลือกกันได้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น ลูกป้อน sun conure กับ green cheek ราคากันอยู่ก็วันนี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยมากนะครับผม green cheek ก็ราคาก็เริ่มตั้งแต่800 บาทถึง 1,000 บาทครับ ราคาก็ตามสีตามไซส์แล้วก็มี
ค่ะ
sun conure sun conure ก็อยู่ที่ 3,300 ถึง 3,500 ครับผมแต่อันนี้มีไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่แต่ถ้าเหลืองเหลืองก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
3,500 ถึง 4,000 ประมาณนี้แล้วแต่ความเหลืองอีกครับผม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอายุ ขนาดด้วยครับ sun ก็มีค่อนข้างน้อยครับช่วงนี้แต่มีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับ เมื่อเช้าก็มีเยอะนะก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ
มาเร็วไปเร็วนะพี่
ใช่มาเร็วไปเร็วครับช่วงนี้ลูกป้อนจะขายดีหน่อย
ค่ะ
อ๋อที่ว่าไม่มันไม่ค่อยเหลืองคือมันจะอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะเขียวๆเยอะเพราะตัวเหลืองๆลูกค้าจะส่วนใหญ่จะขายออกไปก่อนครับผมลูกค้าจะเลือกออกไปก่อน
เขียวเยอะไง ค่ะ
ตัวสวยๆจะถูกเลือกออกไปก่อนเพื่อน
ถ้าเหลืองเยอะราคาก็จะขยับขึ้นนิดนึง
ใช่ครับผมใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกป้อนนกแก้วฮันมาคอนะครับผมอายุเดือนกว่านะครับผม
ค่ะ
อันนี้ส่งเช็คเพศไปแล้วอันนี้ราคารวมเช็คเพศก็อยู่ราคา 16,000 บาทครับ
ค่ะ
คือพันธุ์เล็กสุดไหมที่สุดไหมครับพี่
ใช่เป็นมาคอพันธุ์เล็กครับผมที่สามารถพูดได้ค่อนข้างไวครับผมแล้วก็น่ารักสไตล์มาคอเลยครับผม
แต่เป็นไซส์เล็ก
ใช่เป็นไซส์เล็กเป็นสีเขียวครับ
ค่ะ
ดูหน้าเขาจะคล้ายมาคอมากๆเลย
ไซส์นี้ถ้าเป็นเพศผู้กับเพศเมียก็คือราคาเดียวกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตอนนี้ที่ร้านขายราคาเดียวแต่ถ้าโตกว่านี้ก็ราคาอาจจะขยับขึ้นกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเมียค่อนข้างหายากนิดนึงแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงกว่าตัวผู้อยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะครับนานๆจะเห็นลูกป้อน
ใช่ ใช่ช่วงนี้ก็มีเป็นฤดูของเขาครับ อันนี้ป้อน3 มื้ออยู่ครับผม
ค่ะ
ตัวอ้วนมากนะ ไซส์จริงๆค่อนข้างโตมาก
อ๋อดูครับเดินเข้ามาหาแล้วครับ
เดินเข้ามาแล้วเพราะว่ายังไม่ได้ป้อนอาหารตอนเที่ยงครับ
<laughs> ขอกิน
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว พันธุ์เล็กชนิดหนึ่งที่สามารถพูดได้เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นนกแก้วจิ๋วอีกพันธุ์ก็คือไลโอเลตอันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
normal สีพื้นครับ จะเป็นสีเขียว ผู้เมียนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ 3,500 บาทครับผมต่อคู่ครับ
คู่ละ 3,500
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นนกอายุประมาณ 8-9 เดือนแล้วครับ เป็นนกโต
ประมาณกี่ปีเขาถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้
พวกนี้ผสมพันธุ์ได้ก็ประมาณปีหนึ่งครับ
ค่ะ
ประมาณเกือบปีครับ
ดูค่อนข้างนิ่งนะครับพี่
ใช่ครับนี่ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
มาน่าจะโตจากลูกป้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้โตจากลูกป้อน ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำอายุ 8-9 เดือนขึ้นนะครับผมจะมีค่อนข้างหลากสี
ค่ะ
มีมุกมี pied มี normal ราคาก็ตามสีตามไซส์มี white face ครับผม อันนี้จะตื่นนิดนึง
<laughs>
อาทิตย์ที่แล้วก็มีค่อนข้างเยอะจะมีสีเหลืองกับสีขาวเยอะ แต่อาทิตย์นี้จะเหลือสี
ค่ะ
ทึบๆจะค่อนข้างเยอะครับผมราคาก็เริ่มตั้งแต่800 900ราคาก็ตามสีตามไซส์ครับผม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับสีด้วยครับช่วงนี้สีเหลืองก็จะมาแรง เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าส่งต่างชาติได้ครับจะเป็นสีเหลืองช่วงนี้ ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำนะครับผมอายุก็ 8-9 เดือนขึ้นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีทึบๆจะเป็นสี normal นะครับผม สีพื้นแล้วก็อันนี้จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่บางตัวก็นิ่งตัวจากลูกป้อนมันก็จะมี white face หัวขาวจั๊วะเลย เชื่อง ราคาก็เริ่มตั้งแต่800 900ครับผม
กำลังกินเลยนะคะเนี่ย
กำลังกินเลย
ค่ะ
ของโปรดเขาเลยครับ
<laughs> หิว
ชุดนี้ก็จะเป็นนก cockatiel พร้อมทำเหมือนกันอายุประมาณ 8-9 เดือนขึ้นนะครับผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็น white face white face สีจะทึบๆหน่อยบางตัวก็จะออกสว่างๆหน่อยครับผม
ค่ะ
ราคาก็ white face ก็อยู่ 800-900 ครับแล้วก็มีสีขาวเหลืออยู่ตัวหนึ่งสีขาวนั้น 1,200 บาทครับผม สำหรับลูกค้า ทางช่องก็เดี๋ยวถ้ารับหลายตัวก็มีราคาพิเศษให้ครับผม
โตพร้อมทำ
ใช่ครับผมเป็นนกโตพร้อมทำครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะไม่เชื่อง
แต่แล้วก็เปิดกรงไข่
cockatiel
ความสามารถพิเศษ
<laughs> มีให้เลือกเยอะนะคะแล้วก็มีเข้าตลอด
ใช่ครับ cockatiel ก็จะมีให้เลือกใช่ครับผมจะมีให้เลือกทุกอาทิตย์จะมีเข้ามาทุกอาทิตย์ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว blue head pionus นะครับผมเป็นนกพร้อมทำอายุประมาณเกือบ3 ปีครับผม อันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่คู่ละ 30,000 บาทครับผมอันนี้ราคาพิเศษ คู่มีอายุประมาณ3
อันนี้
ปี
พร้อมใบเช็คเพศไหมพี่คู่นี้หรือว่า
ใช่ครับผมนกจะมีหลายคู่ครับชุดนี้จะมีหลายคู่เป็นนกเก่าครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีหลายคู่
ใช่มีหลายคู่ครับ
ค่ะ นิ่งไหมเนี่ยหรือตื่นตื่นนิดนิดๆเหมือนกัน
ตื่นนิดๆครับไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ก็ระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ตื่นไม่ตื่นมาก ชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับผมเป็นนกอายุน้อยๆอายุประมาณ 2-3 เดือนครับผม
ค่ะ
ก็ต้องรออีกประมาณเดือน2 เดือนถึงจะทำพันธุ์ได้ครับผม ก็อันนี้ก็มีคละสี มีหลากหลายครับผมราคา1ตัวละ100 บาทครับ
มีให้เลือกหลายสีเลยนะ
หงส์หยกก็มีเข้ามาเรื่อยๆมีทุกอาทิตย์ครับผมที่ร้าน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์เหมือนกันจะเป็นลูกนกเหมือนกันครับอายุประมาณ2
ค่ะ
เดือน นี่ราคาก็ตัวละ100 บาทเหมือนกันครับผม
สีขาวสีเหลืองนะคะเนี่ย
ใช่ เมื่อเช้าก็มีค่อนข้างเยอะก็มีลูกค้ามาเหมาไปหลายตัวเหมือนกันเป็นเกือบ100เหมือนกัน
ค่ะ เหมานี่ราคาส่งไหมพี่
ใช่ครับลูกค้าประจำนี่แหละที่เขาซื้อประจำ
อ๋อมีราคาส่งด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ บางคนก็เอาไป
เขาเหมาไปทำอะไรพี่
น่าจะไปเพาะครับลูกค้าประจำใช่ครับคือไปไขว้สายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
นกจะได้ไม่ตัวเล็กลง ตัวจะได้โตขึ้นโตขึ้น ชุดนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับผมหงส์หยกฮอลแลนด์เป็นนกพร้อมทำอายุประมาณ 4-5 เดือนครับ สวยๆหลายตัว
ค่ะ
ราคาตัวละ120 บาทครับผม อันนี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยครับวันนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ครับ
ค่ะ
นกโตนี่คือกี่เดือนครับพี่ประมาณ
ประมาณ 4-5 เดือนครับ ก็โตก็มาหน่อยก็สังเกตดูถ้าบางตัวก็จมูกสีน้ำเงิน
อ่า
สีเข้ม
เข้ม ตัวเมียก็จะออกขาวสีน้ำออกขาวจนน้ำตาลไปเลยครับ
ค่ะ
จะเป็นนกพร้อมทำ ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวานะครับผมจะเป็นสี normal แล้วก็มีสีขาวสี silver อันนี้สีสวยเลยเพราะเป็นนกโต
ค่ะ ค่ะ
พร้อมผสม ราคาเริ่มตั้งแต่150 บาทถึง200ครับผม
โอ้บินเยอะเลย
นี่สีขาวก็ขาวจั๊วะเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ขาวล้วนเลยนะเนี่ย
สวยครับชุดนี้ อันนี้จะมีอยู่น่าจะประมาณ 50-60 ตัวเพราะมี2กรงครับ
ค่ะ สีน้ำตาลมีไหมอะพี่วันเนี้ย
หายากครับช่วงนี้สีโอวัลตินจะหายากหน่อยครับผม
สีโอนตินนะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกกระจอกชวาสี normal นะครับสีพื้นสีดำเป็นนกโตพร้อมผสมเหมือนกัน
ค่ะ
พวกนี้ก็บางตัวก็ไข่แล้ว
โอ้วันนี้มีเยอะ
ราคาก็อยู่ที่ตัวละ150 บาทครับอันนี้ราคาไม่แพงครับผม
ค่ะ มีเยอะเลยอ่ะ
สามารถจับต้องได้วันนี้เข้ามาเยอะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างสวยนะเนี่ยแดะปากแดงแป๊ดเลยเป็นนกโต
ค่ะ
ปากแดงนี่คือแสดงถึงความสมบูรณ์แล้วก็โต
พ่อแม่พันธุ์ได้เลย ความสมบูรณ์ใช่ครับเป็นนกพร้อมผสมใช่อายุเยอะครับ
อายุเยอะป่ะคะ ค่ะดูข้างล่างดิคะเนี่ย
ยังไม่ถึงปีครับแต่เป็นนกบางตัวก็ไข่แล้ว
ค่ะ
ไข่ร่วงออกมา
ค่ะโอ้วันนี้เยอะจริงๆเลือกกันได้แบบว่าสวยๆเลยนะคะเนี่ย
ชุดนี้ก็จะเป็นนกลิงเน็กนะครับผมเป็นลิงเน็ก นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้ยังไม่ทราบเพศครับยังไม่ชัวร์เรื่องเพศเพราะว่าอายุยังไม่ถึงปียังไม่ถึงขวบ
ค่ะ ค่ะ
ราคาอยู่ที่ตัวละ 1,500 บาทครับผม อันนี้ราคาไม่แรงครับผม
ค่ะ
สามารถจับต้องได้
ลิงเน็ตประเทศเพื่อนบ้านต่างจากลิงเน็ตบ้านเรายังไงครับพี่
บ้านเราจะไม่มีครับลิงเน็ก
อ๋อไม่มีสี
บ้านเราจะมีเป็นสีสีส่วนใหญ่จะเป็นนกที่บรีด
ที่บีดขึ้นมา
ใช่ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่ แฟนซีนะครับผมจะเป็นเกล็ดแก้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นลูกด่างลูกหลุด
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500 บาทครับผม บางตัวก็มี2กุก3กุกก็มีครับ
อันนี้ก็มานั่งฟังเสียงกันได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็มีเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ครับนกเขาใหญ่
ค่ะ มีจำหน่ายกันทั้งปีใช่ไหมพี่
มีทั้งปีครับพวกนี้เพาะได้ทั้งปีครับได้ลูกทั้งปีเลยครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่แฟนซีเหมือนกันจะเป็นพวกเกล็ดแก้วครับผม เกล็ดแก้ว ก็เป็นนกโต
ค่ะ
พร้อมผสม ก็มีราคาตัวละ500 บาทครับนี่ราคาเดียวกันหมดครับผม
อันนี้เหมือนด่างเลยพี่
ใช่ครับมันบางตัวก็จะมีด่างอยู่แต่ก็น้อย
ด่างที่หัวนะ
ใช่ครับ
ด่างราคาเท่าไหร่นะ
เท่ากันตัวละ 500เหมือนใช่ครับ
เอาเท่ากัน ล็อตหนึ่งเข้ามานี่ด่างจะเยอะไหมพี่
มันเป็นช่วงๆครับ
เป็นบาง
ใช่เป็นบางอาทิตย์ครับ
ค่ะ แต่พี่ก็ขายราคาเดียวกัน
ใช่ขายราคาเดียวกัน
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเขาเทศนกเขาแขกนะครับผมอันนี้เป็น
ค่ะ
ด่างก็มี อันนี้ราคาตัวละ100
ค่ะ
บาทครับ ปกติด่าง150อันนี้ขาย ราคาพิเศษสำหรับวันนี้ครับผม
ค่ะ ด่างก็คือ100เท่ากัน
ใช่ข้างบนก็มีด่างสวยๆ
ข้างบนนะคะ นี่เปิดกรงเลยนะเนี่ยก็ค่อนข้างนิ่งอยู่นะ
เปิดกรงถ่ายครับเชื่องมาก อันนี้ก็จะเป็นนกเขาเทศนะครับผมนกเขาเทศเขาแขกอันนี้ก็เป็นนกรุ่นๆหน่อยขายังไม่ค่อยแดงแล้วอะไรบางตัวอุ้ย
ค่ะ
ลวง
<laughs>
อันนี้ราคาตัวละ100 บาทเหมือนกันครับผม
100มานั่งคัดมานั่งเลือกกันได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็ร้องใช่ไหมครับพี่นกเขา
เขาก็ขันเหมือนกันขันทั้งวันทั้งคืนครับขัน24 ชั่วโมงเลยชุดนี้
<laughs> แต่หนูยังไม่ได้ยินเลยเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงขัน 24 ชั่วโมง
หนูไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
ดึกๆก็ขัน ดึกๆก็ขันครับเมื่อกี้ก็ขันอยู่
<laughs>
นี่ก็จะเป็นนกแก้วลิงเน็กนะครับผม
ค่ะ
อายุ ประมาณ9 เดือนตัวสีเหลืองนี่ประมาณ10 เดือนแล้วครับเชื่องตัวจากลูกป้อนเป็นเพศเมียราคาอยู่ที่ 6,000 บาทครับผมพร้อมใบ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Grey cinnamon pied grey cinnamon นะครับผมอันนั้นราคาอยู่ที่ 23,000 บาทครับผม
ค่ะ
สำหรับลูกค้าทางช่องก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
วันนี้ยังได้เจอสีสวยๆกันนะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมีอีกนะคะเนี่ย
ลิงเน็กวันนี้ก็มี สวยๆครับ ตัวนี้เชื่องสีเหลืองนี่เชื่องตัวจากลูกป้อน
ค่ะ
เชื่องเล่นได้นะครับนี่ไม่กัดเขาจะมีขู่ๆนิดนึงแต่เขาก็เข้ามากินอาหารในมือได้ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้วมองนะครับผมมองจะมี opaline แล้วก็จะมีลูก split ตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นผู้เมีย
ค่ะ
อายุประมาณ1 ปีอันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 20,000 บาทครับผม
คู่ละ20,000
ใช่ครับผมตัวนี้ก็จะแพงหน่อยจะเป็น
ค่ะ
opaline ตัวด้านหลังนะครับผม
ค่ะ
สังเกตดูสีดูเกล็ดขนก็ได้ครับ
น่ารักเนี่ย
เชื่องตัวจากลูกป้อนครับ
ค่ะ ไซส์นี้เราเริ่มฝึกพูดได้ไหมเนี่ยพี่
ฝึกจริงๆ2ตัวนี้พูดได้นะครับผมพูดได้ต้อง2ตัว
อ๋อ พูดอะไรอ่ะ ไม่ได้ยินเลย
พูดได้ต้อง2ตัวจับเล่นได้นี่หงายท้องได้ปกติ้เชื่องมาก
โอ ยน่ารักค่ะ <laughs> ไม่ค่อยเล่นแล้ววันนี้
โอ้นี่เปิดกองถ่ายเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
<laughs> ว่าไง น่ารักนะเนี่ย นะ พูดอะไรพี่
เรียกแม่จ๋าพ่อครับสวัสดีอะไรพูดได้เยอะค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ อันนี้ไม่พูดเลย
ใช่ตัวแรกจะเป็นเพศผู้ตัวหลังจะเป็นเพศเมียครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นหงส์หยกอังกฤษนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามา แล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ500คู่ละ900 บาทมีทั้งเพศผู้เพศเมียเลยนะครับผม บางตัวก็หัวเขาจะฟูหน่อย อยู่ด้านหลังตัวใหญ่ๆครับข้างล่างตัวใหญ่ๆครับแอบอยู่ด้านล่าง
ข้างล่างนะคะ หัวฟูฟู
อ๋อแอบอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ตัวค่อนข้างใหญ่ชุดนี้ครับราคาตัวละ500คู่ละ900ครับผม
นี่นะครับ โอ้นี่นะครับ
<laughs>
สีฟ้าหัวเบ้อเริ่มเลย
หัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นตาไหมคะน่ะ <laughs>
ชุดนี้ก็จะเป็น นกแก้ว ringneck สีสูงหน่อยนะครับผมอายุประมาณ 6-7 เดือนครับผม
ค่ะ
อันนี้จะมี blue pied blue turquoise แล้วก็อีกตัวก็จะเป็น cobalt turquoise ครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะมีอีกหลายตัวนะครับผม
อ๋อมีหลายตัวด้วย
ใช่ใช่มีหลายตัวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหลือแต่เพศเมียแล้วครับผม
ค่ะ
เพราะว่ายิ่งโตก็หลังก็จะเป็นเคลือบเหลืองจะออกมาค่อนข้างเยอะถ้านกยิ่งโตนะครับจะสวยกว่านี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ตัวขวาก็จะเป็นโคบอลตัวซ้ายก็จะเป็นบลูครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ 30,000 กับ 35,000 บาทครับผม
ค่ะ
ลูกค้าทางช่องเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผมสามารถแจ้งเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว Blue Head Pionus อายุประมาณ3ปีนะครับผม อันนี้เป็นเพศผู้เพศเมียนกสำหรับผสมพันธุ์นะครับสำหรับเอาไป breed ได้นะครับผม
ค่ะ
เป็นนกเก่า ค่อนข้างตื่นหน่อยเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาเมื่อเช้าครับ
<laughs> ค่ะ
ชุดนี้ก็จะมีหลายคู่ครับผม
คู่ละเท่าไหร่นะคะ
นี่ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทครับผมราคาพิเศษเลยครับผม
ค่ะ มีหลายคู่นะคะ
มีอีกหลายคู่ครับใช่ครับ
ค่ะ
บางคู่ก็จะนิ่งกว่านี้ ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้ว superb นะครับผมเป็นพ่อแม่นกอันนี้เป็นคู่สุดท้ายที่เหลืออยู่ อันนี้หยุดไข่มาเกือบปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตัวผู้สามารถพูดได้ครับ
ค่ะ
จริงๆเชื่องเล่นได้นะเพศผู้ครับผม ค่อนข้างสวยมาก อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 45,000 บาทเดี๋ยวสำหรับ ลูกค้าทางช่องเดี๋ยวมีสามารถแจ้งกันมาได้มีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็นกหายากนะ
ใช่ครับผมเป็นนกหายากชนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ ตัวผู้ก็สีสันจะสดกว่าตัวเมีย
ค่อนข้างสวยกว่าตัวเมียเยอะตัวเมียแทบไม่มีสีสันแล้วครับจะเป็นสีเขียวธรรมดาหน้าจะออกเหลืองๆนิดๆครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว forpus นะผมเป็นนกพร้อมทำอายุประมาณ5เดือน ชุดนี้ก็จะเหลือน้อยแต่ว่าจริงๆมีหลายกรงมากครับมีประมาณ
ค่ะ
40-50 ตัวรวมๆแล้ว มีทั้งสีพื้นแล้วก็สีสูงก็จะมีพวก
ค่ะ
pied ครับผมราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่300 บาท400 บาทอยู่ราคาประมาณนี้ก็ตามสีครับผมราคาก็ตามสี
ค่ะ
forpus ที่ร้านก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับมีค่อนข้างเยอะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นนกแก้ว forpus อันนี้ก็คละสีนะครับผม จะมี pied จะมี pastel
ค่ะ
pastel green จะมี blue สวยๆ pied สวยๆก็มีครับ
ค่ะ
ราคาก็ เริ่มตั้งแต่300 500 600ครับ pied นั้นตัวละ600
ข้างใน
บาทค่อนข้างสวยครับ
ค่ะ
พาสเทลก็ตัวละ500ครับ
ฟอพัดก็อยู่ที่สีด้วยนะคะ
ใช่อยู่ที่สีด้วยครับผม
ค่ะไปดูตัวนี้
ราคาก็ไม่แรงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
จากพวก pied เนี่ยสมัยก่อนก็เป็นหลักหมื่นเดี๋ยวนี้ก็เหลือหลักร้อย
ขอตัวนี้หน่อยค่ะเนี่ยตากล้องเนี่ย <laughs> ดูดิไปทำหน้าอยู่ <laughs> สีอะไรนะพี่สีเนี่ย
ตัวนั้นจะเป็น pastel green ครับผม
ค่ะ pastel green เท่าไหร่นะ
นั้น500ครับผม
ค่ะ
ราคาค่อนข้างถูกมาก
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับเป็นนกพร้อมทำเป็นพวก Fischer ครับอันนี้ราคาอยู่ที่ตัวละ300
ค่ะ
บาทครับผม ชุดนี้จริงๆมีเข้ามาเยอะใช่ครับแต่ว่าอันนี้เหลือน้อย
มีขอบตา ค่ะ
ก็ชุดนี้จริงๆมาสวยค่อนข้างหลายตัวมากแล้วก็มีลูกค้ามาคัดไปก็ค่อนข้างเยอะครับผม
ค่ะ
มันจะเหลือแค่นี้ราคาตัวละ300 บาท
ไม่มีขอบตาวันนี้มีไหมอะคะ
หมดเกลี้ยงเลยครับหมดไม่เหลือเลยครับผมมีลูกป้อนก็หมดเหมือนกันครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น นกแก้ว pineapple เป็น red face pineapple นะครับผมนี่จะค่อนข้างแดงหน่อยเดี๋ยวโตขึ้นก็จะเข้มกว่านี้อีกหน่อยครับผม
ค่ะ
สีค่อนข้างจะแดงทั้งคู่สองตัวนี้จะเป็นพี่น้องกันราคาอยู่ที่ตัวละ 5,000 บาทครับ
ตัวละ 5,000
อายุประมาณ 3 เดือนครับผม
ค่ะ
เริ่มกินเองแล้วป้อนเสริม
ค่ะ
ต้องป้อนเสริมอยู่ครับ
ถ้าโตเขาจะแดงกว่านี้นะ
แดงกว่านี้ใช่ครับแดงกว่านี้ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วโนรี black cap เนาะเป็นลูกป้อนนะครับผมอายุประมาณ3
ค่ะ
เดือนครับผม อันนี้ยังไม่ทราบเพศ นี่ราคาอยู่ที่
ค่ะ
9,000 บาทกันในเชื่องป้อนเสริมกินอาหารเอง้ได้แล้วแล้วก็ป้อนเสริมอยู่ครับ
โอ ค่ะ เฮ้ยน่ารัก
ยังให้ป้อนอยู่ผลไม้กินได้กินกล้วยได้เป็นลูกๆนะครับ
ค่ะ <laughs> จุกไหมลูก
ยังไม่ได้ป้อนเที่ยงกำลังหิว
อ๋อ
เขาน่ารักครับ
ค่ะ กินกล้วยเป็นลูกๆค่ะ
อีออน ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาอยู่ 9,000 บาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งก็มาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นิดนึงถ้ามารับ
ค่ะ
เองที่หน้าร้านครับผม
โอ้ยคิดว่าจะป้อนนะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นนกแก้วมาคอเป็น ไฮบริดนะครับผมจะเป็น ฮาโลควีน
<laughs>
เป็นเพศผู้อายุประมาณ4 เดือนราคาอยู่ที่ 120,000 บาทครับผม
เช็คเพศแล้ว
เช็คเพศแล้วแล้วก็
ค่ะ
พิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องสามารถแจ้งกันมาได้เดี๋ยวมีราคาลดพิเศษให้นิดหนึ่งครับผมถ้ามารับที่หน้าร้านเองครับผม
ค่ะ ลูกผสมอย่างนี้จะราคาสูงกว่าไหมพี่
ก็จริงๆก็ราคาสูงครับผม
ค่ะ สวยนะเนี่ย
ฮาลาควีน
สวยไหมลูก
ฮาลาควีนใช่ใช่ครับผม
ฮาลาควิน ก็คือ มาคอผสมกับ
มาคอ
กี
blue gold กับ green wing ใช่ครับผม
ค่ะกินวิง ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างสวย อกก็จะแดงสีแดงเชื่องครับก็เป็นลูกป้อนอยู่
เชื่องไหมตัวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้หัดพูด
กินเอง ก็เริ่มได้แล้วบ้างบางคำ
อ๋อ งั้นไซส์นี้ก็กำลังฝึกใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่น่ารักครับ
ค่ะ
พี่อ้อนชอบไม่เกาแก้มชอบไม่เกาแก้ม
อ๋อ ชอบเหรอลูกฮะ
ใช่ชอบไม่เกาแก้มมากตอนนี้
โอ้ เกาแก้มเหรอคะ ฮะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ใช่ครับผมราคาพิเศษสำหรับลูกค้าทางช่องแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ยังพูดไม่ได้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวต้องฝึกนะ
ชุดนี้ก็จะเป็นหนูดอเมาส์นะครับผม
ค่ะ
อายุก็ประมาณ1 เดือน
โอ
ถึ
้
ง 2 เดือนครับ
กำลังน่ารัก
คละกันกำลังน่ารักแล้วก็มีตัวขาว
ค่ะ
ขาวหูดำก็มีครับ
โอ้ หลับ
อันนั้นอายุประมาณ3 อาทิตย์
ค่ะ
คละกันอยู่จะมีแบบ normal สีพื้นแล้วก็มีติดพายด่างๆด่างเยอะด่างน้อยก็มีค่อนข้างหลายตัวราคาเริ่มตั้งแต่300
โอ้ ค่ะ
บาทถึง 1,000 บาทครับ
มีด่าง
ราคาก็ตามสีใช่ครับ
นี
ถ้าสีขาวนี่ก็จะ
ข้างใน เงา
่
แพงหน่อย
เงานะครับ
นี่มาแอบหลับโอ้
อันนี้ก็จะแอบอยู่ หลายตัวครับ
ค่ะ เอ๊ะแอบหลับกัน
นี่สวยๆก็หลายตัว
โอ้
จะติดพาย
ค่ะ พายตรงหัวเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็อยู่ราคาอยู่ประมาณ800ครับ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ยหนูเห็นตัวนี้นี่คือยังไงอะพี่ เหมือนมีแค่ครึ่งเดียวไหมเนี่ยพายตรงหน้าครึ่งไหมอ๋อ
ตัวไหนครับ
โดนบัง <laughs> หลับหลับ ค่ะ
ตั้งแต่เท่าไหร่นะพี่
อันนี้อยู่ประมาณ800ครับ
800
ใช่ครับพายเยอะก็จะราคาสูงหน่อยพายน้อยๆก็อยู่ที่300พวกนี้ก็ 300ครับ
ค่ะ อ่า
อายุยืนไหมพี่พวกเนี้ยครับ
พวกนี้ก็อายุพวกสัตว์พันธุ์แท้พวกนี้อายุไม่ยืนครับ
สักปีสองปี
ก็ประมาณ4 ปี 3-4 ปีครับผม
อ๋อ อ๋อยังสี่สามสี่ปีได้นะครับ
ใช่ครับผม
ค่ะอุ้ยดูดิเขา
อันนี้ก็น่ารัก
ชอบไปมุดในเนี้ย เนี่ยกำลังคุยหายไปแล้ว <laughs> น่ารักค่ะ
สวยหลายตัว
ต้องการความเย็น
ค่ะ อ่า
อืมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
มีให้เลือกเยอะเลย
ชุดนี้ก็จะเป็นลูกหนูแฮมสเตอร์นะครับผม
ค่ะ
สวยๆหลายตัวก็จะมี yellow มี robo แล้วก็มี winter white นะครับผมราคาอยู่ที่80 ถึง 100 บาทครับราคาก็ไม่แรงเด็กๆสามารถจับต้องได้
ค่ะ
อันนี้ก็น่ารัก มีทั้งตาดำตาแดงใช่ครับ
หลับก็หลับ จะกินก็จะกิน <laughs> ดูนี้ก็จะกินน้ำเนี่ยค่ะ ก็เริ่มที่80นะคะ
ใช่ครับ80 ถึง
ถึง 100
100 บาทครับพวกนี้ก็ราคาขึ้นลงตามตลาดตามฤดูกาลครับผมเพราะว่าช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมีค่อนข้างน้อยหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้กินกันใหญ่เลย
ช่วงหน้าหนาวหน้าฝนก็มีค่อนข้างเยอะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแพะ mini pygmy นะครับผมอันนี้เหลือเพศผู้อยู่แค่3ตัว
ค่ะ
ราคาก็พิเศษอันนี้เป็น mini pygmy แท้ราคาก็อยู่ที่ตัวละ 8,000 บาทนะครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็น ราคาเหมาก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับผมสำหรับลูกค้าประจำอันนี้น่ารักมาก ตัวค่อนข้างเตี้ย
เพศ
ขาสั้นป้อม แล้วก็ขาจะตันๆหน่อยครับ
ค่ะ เพศผู้กับเพศเมียราคาเดียวกันใช่ไหมพี่ถ้าไซส์นี้
เพศเมียจะแพงกว่าครับเพศเมียราคาอยู่ที่10,000 กว่าบาทครับขึ้นอยู่กับสีด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
กำลังน่ารัก
อันนี้เพศผู้หมดเลยใช่ไหมพี่
อันนี้เพศผู้หมดเลยครับเหลือเพศผู้อยู่3ตัวครับกำลังน่ารักเลย อันนี้ยังไม่ถึงเข่าเลยครับความสูง
ค่ะ
ตอนนี้อายุประมาณ 4-5 เดือนตัวใหญ่ก็ประมาณ5เดือนครับอันนี้เป็นพร้อมเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว 6-7 เดือนก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วพวกนี้ครับ
ค่ะ
<laughs> ดูรูปหัวไป
<laughs> จะเล่น
จะขวิดอย่างเดียว
จะออกเหรอลูกฮะ
จะคิดยัง
จะขวิดอย่างเดียวแหละจะขวิดอย่างเดียวแหละเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย <laughs> จะร้องทำไมอ่ะ ตกใจ <laughs>